ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวโปรแกรม แอ็นดรอย786-CMD นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเขียนโปรแกรมในรูปแบบไฟล์นะครับ .bat หรือ .cmd ได้ แล้วก็สามารถแฮกโปรแกรมนะครับในรูปแบบเดียวกันได้นะครับยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบไฟล์ driver นะครับที่เขียนขึ้นมานะครับ ให้ง่ายก็คือเวลาเราจะติดตั้ง driver ของ CPU SPD นะครับ ก็แค่ดับเบิลคลิกตรงนี้ ถ้ามันไปซ้อนกับตัวอื่นก็แค่ดับเบิลคลิกตัวนี้ถอดถอนการติดตั้ง ติดตั้งไฟล์ driver ถอดถอน driver ไฟล์ driver ออกนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าตรงนี้เขียนโค้ดยังไงนะครับ เมื่อมีโปรแกรม แอ็นดรอย786 นะครับ มันจะทำให้การดูโค้ดง่ายขึ้นนะครับ โดยการคลิกที่แฮกโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกแบบไฟล์นะครับ หลังจากนั้นหานะครับ หาที่อยู่แบบไฟล์ที่เราจะแฮกนะครับอยู่ตรงนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ตอบ yes นะครับ โค้ดคำสั่งที่อยู่ในนี้นะครับ ก็จะมาโชว์ให้เราเห็นว่าเขาเขียนแบบไหนนะครับเราก็จะได้เรียนรู้นะครับ ในการเขียนโค้ดในแต่ละโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็บอกชัดนะครับ ก็เป็นการติดตั้งไฟล์ driver ไฟล์ตัวไหนก็เนี่ยตรงนี้นะครับ .inf นะครับ3ตัวนะครับ ก็แค่นี้ง่ายๆนะครับ เกิดว่าเราต้องการแก้ไขนะครับ ก็แก้ไขในส่วนนี้ไปได้เลยนะครับ จะใส่สีหรือว่าใส่ชื่อของร้านของเราหรือว่าเว็บไซต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เขียนเพิ่มเติมลงไปนะครับ ในส่วนนี้ก็คือการ แฮกดูโค้ดโปรแกรม อันนี้ก็คือคนที่สร้างขึ้นมาก็ไม่ต้องการปิดบังอยู่แล้วนะครับ เพราะ การที่สร้าง แบบไฟล์ .bat หรือ .cmd เนี่ย คนที่เขียนแบบไฟล์ก็รู้อยู่แล้วว่าคนอื่นก็สามารถเข้าไปดูคำสั่งได้ นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะปิดบังโค้ดนะครับ ไม่ให้ใคร เข้าถึงโค้ด นะครับ ก็ต้องเอา แบบไฟล์ตัวนี้ ไปแปลงเป็น .exe นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแฮกได้ นะครับ แต่อันนี้เขาเขียนมาแบบนี้ก็ถือว่าเขาเปิด โอกาสนะครับ ให้คนได้เข้าไปศึกษาหรือเข้าไปดู วิธีการเขียนของเขา นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็เราเอามาศึกษา นะครับ เมื่อเรา ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของถ้าเราต้องการเข้าไปแก้ไข ก็กดสร้างโปรแกรม นะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อ นะครับ ก็เอา ง่ายๆ แล้วก็กดเซฟ นะครับ ทีนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟล์ของเรา โดยมีโค้ดคำสั่งเหมือนกันนะครับ ลบของเขาออกไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้ง นะครับ ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้แบบไฟล์ที่ พร้อมใช้งาน นะครับ ก็ ขอจบ การรีวิวไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ